ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การเปิดอาการบรรยายประจำวันเสาร์ สำหรับภาควิสาขบูชา ได้สิ้นสุดลงไปแล้วตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วมา วันเสาร์นี้เป็นวันเสาร์แรก ของภาคอาสาฬหบูชา ซึ่งจะได้มีเป็นลำดับไป การบรรยาย สำหรับภาคอาสาฬหบูชานี้ ก็เป็นการ ตั้งต้นใหม่ คือเปลี่ยน เป็นเรื่องใหม่ เพราะว่า มันสิ้นสุดไปเรื่องหนึ่งแล้ว ในภาคนี้จะได้ กล่าวโดยหัวข้อใหญ่ ของเรื่อง ประจำภาค นี้ว่า ธรรมะ กับ การเมือง บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องเอาเรื่อง การเมือง มาพูด ในรูปของการบรรยายธรรมะ และบางคนจะสงสัยไปถึงกับว่าการเมืองจะเป็นธรรมะ ได้อย่างไร เกี่ยวกับข้อนี้เราจะต้องทำความเข้าใจกัน ให้ถึงที่สุด ในคำว่าการเมืองเสียก่อน น่าจะโดยย่อหรือโดยสรุปความ คือเราจะลอง ตั้งข้อ สังเกต หรือข้อสงสัยดูว่า โลกในปัจจุบันนี้ไม่มีความสงบสุข ที่ไม่มีความสงบสุข ก็เพราะว่า มีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำให้เป็นเช่นนั้น ทุกคนอาจจะมองเห็นพ้องต้องกันว่า เพราะเหตุที่สิ่งสิ่งหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่าการเมืองนั่นเอง ไม่เป็นไปอย่างถูกต้องในโลกนี้ โลกนี้จึง ยุ่งยากลำบากมากขึ้นทุกที และเราจะไม่สนใจในสิ่ง ที่เรียกว่าการเมืองนั้น ได้อย่างไร นี่เป็นข้อแรกและเป็นข้อใหญ่ที่สุด คือข้อที่เราหาความสงบสุขไม่ได้ก็เพราะว่าไม่มีความถูกต้องทางการเมือง อย่างน้อยก็ควรจะหยิบขึ้นมาพิจารณากันดูบ้างแม้ยังจะไม่นึกถึงคำว่าธรรมะ จะนึกถึงคำว่าการเมืองก็แล้วกัน ก็เห็นได้ว่าการเมืองเป็นสิ่งที่ควรหยิบขึ้นมาดู พิจารณาดู ทีนี้สำหรับคำว่าการเมืองนั่น มันยุ่งยากลำบาก เพราะว่ายังไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ โดยซ้ำไป พวกนักศึกษาก็ยังไม่รู้ว่า การเมืองโดยแท้จริงนะมันคืออะไร แล้วก็คิดนึกหรือทำไปโดยไม่ถูกต้อง ตามความเป็นจริง มันก็เลย แก้ปัญหาต่างๆทางการเมืองไม่ได้ ทีนี้สำหรับคนทั่วไปที่ไม่เป็นนักศึกษาเป็นชาวบ้านตามธรรมดา ก็ยิ่งไม่รู้ว่าการเมืองนั่นคืออะไร รู้แต่เพียงว่าเขาพูดกันอย่างไรก็เมาเมา กันเอาไปตามนั้น มันก็ได้แต่การเมืองชนิดที่คนทั่วไปเขารู้จักหรือเขาพูดกันหรือเขาสมมติกัน ก็เลยยังไม่ได้รับประโยชน์อะไร ไม่สามารถจะช่วยกัน แก้ไข หรือระมัดระวัง ให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องได้ บางคนจะคิดแต่ว่าเรื่องการเมืองนั่นมันเป็นเรื่องพิเศษ เฉพาะหมู่เฉพาะพวก เช่นเฉพาะพวกนักการเมืองเป็นต้น ไม่เกี่ยวกับชาวไร่ชาวนาชาวบ้านตามธรรมดาไม่เกี่ยวกับ พระศาสนา อะไรทำนองนี้ นี่ก็ เพราะรู้หรือเข้าใจเพียงเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ดีเราอยากจะเพ่งมองไปยังปัญหาที่ว่าไอ้ทั้งโลกไม่มีความสงบสุข ก็เพราะเหตุว่าไม่ไม่มีความถูกต้องทางการเมือง เหตุผลเพียงเท่านี้ก็พอแล้วที่เราจะสนใจเรื่องการเมือง แต่จะต้องหาความหมายหรือข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าการเมืองนั้นให้ครบถ้วน ต้องเข้าใจอย่างถูกต้อง แม้ว่าเราจะทำไม่ได้คือจัดทำตามอำนาจของเราไม่ได้ ก็ยังควรจะรู้ไว้ ว่ามันจะต้องทำอย่างไร และยังจะต้องพูดกันไว้ โดยหวังว่าไอ้คนชั้นหลังเขาจะทำได้ ช่วยกันออกความคิดความเห็นไว้ให้ครบถ้วนก็เชื่อว่าจะเป็นการดี แต่ตามความรู้สึกของอาตมานี่รู้สึกว่าจำเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเราจะได้พูดกันต่อไป ที่ข้อที่ว่าการเมืองนั่น มันเกี่ยวอะไรกันกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ สิ่งที่เรียกว่าธรรมะมันเป็นของพุทธบริษัทอยู่โดยตรง ถ้าเกถ้าการเมืองมันเกี่ยวกับธรรมะเท่าไหร่ การเมืองมันก็ต้องเกี่ยวกับพุทธบริษัท มากเท่านั้น เนี่ยจึงได้ ตั้งหัวข้อสำหรับบรรยายขึ้นมาว่า ธรรมะ กับการเมือง เราควรจะ ตั้งปัญหาขึ้นมาตรงๆว่า พุทธบริษัทควรสนใจ หรือเกี่ยวข้อง กับการเมืองเพราะเหตุไร ตลอดไปถึงว่าสนใจอย่างไรและเพียงไรด้วย ถ้าเรารู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าการเมืองอย่างถูกต้อง ก็จะตอบได้เองทันทีว่าเพราะเหตุไร จึงต้องสนใจ การเมือง เดี๋ยวนี้เนื่องจากยังไม่รู้หรือไม่ไม่รู้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ มันก็ต้องพูดพร้อมๆกันไปว่าการเมืองนั้นคืออะไรธรรมะนั้นคืออะไร และเราพุทธบริษัทควรจะสนใจเพราะเหตุใด ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท อาตมาก็อยากจะอิงอาศัยพระพุทธภาษิต บ้างเป็นธรรมดา เพื่อจะมอง โดยหลัก ของพระพุทธภาษิตก่อนสิ่งอื่นเสมอ สำหรับคำว่าการเมืองจะมีรายละเอียดอย่างไรก็ตามทีเถิด แต่เมื่อกล่าวโดยสรุปความสั้นๆแล้ว มันก็เป็นการช่วย กันแก้ปัญหา ของบ้านเมือง หรือของ สังคม ทั้งหมดหรือของโลกก็ได้ และมุ่งหมายโดยตรงก็คือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากคนอยู่กันมากๆเพิ่มมากขึ้นทุกที เป็นปัญหาอย่างเดียวกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะในระดับเล็กหรือระดับกลางหรือ ระดับ ใหญ่ คอยนึกถึงคำว่า การเรือน แล้วก็การบ้าน แล้วการเมืองแล้วการโลก ซึ่งต่อไปอาจจะมีถึง คำว่าการจักรวาล คือทุกๆโลกรวมกัน มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาอย่างเดียวกัน คือปัญหาเกิดมาจากการที่ สัมพันธ์ติดต่อ กันมากคนขึ้น ถ้าไม่มาอยู่กันมากคน ไม่มาเกี่ยวข้องกันมากคนปัญหาชนิดนี้ไม่เกิด พอเกิดมาอยู่กันมากคนมันก็เพิ่มมันก็เกิดปัญหาขึ้นและเพิ่มมากขึ้น ภายในเรือน ภายในบ้านเรือนหลังหนึ่งมันก็มีปัญหา ที่เกี่ยวกับอยู่กันหลายที่เกิดจากการที่อยู่กันหลายคน ถ้าจัดไม่ดี มันก็อยู่กันไม่ได้ อยู่กันด้วย ความทนทรมาน คิดดูเถอะแม้แต่ในบ้านเดียวแท้ๆครอบครัวเดียวแท้ๆมันก็ยังต้องมีการจัดการทำ อะไรบางอย่างให้มันถูกต้องมันจึงจะอยู่กันได้ โดยผาสุก นี่ขยายไปถึงหมู่บ้าน มีหลายเรือน จำนวนคนมันก็มากขึ้นปัญหามันก็มี มากขึ้น ก็ยิ่งจัดได้ยาก ขึ้นไปอีก ต่อเมื่อจัดได้จึงจะเรียกว่าอยู่กันเป็นผาสุก ที่มันขยายออกไปถึงประเทศทั้งประเทศ ก็ยิ่งเห็นได้ว่า จำนวนคนมันมากขึ้นอย่างประเทศไทยเรานี่ก็ได้ยินว่า ตั้งสี่สิบกว่าล้านคนนะ ปัญหาต่างๆมันก็ มากขึ้น นั่นก็ต้องจัด มากขึ้นไปอีก คำว่าการเมืองมักจะหมายถึงระดับปัญหาถึงหมายถึงปัญหาระดับบ้านเมือง ในประเทศอย่างนี้ นี่มันอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ประเทศเดียวไม่ได้มันเกี่ยวข้องกัน เดี๋ยวนี้ก็เรียกได้ว่าจะทุกประเทศนะ การเมืองนั้นมันก็เลยขยายออกไปเป็นการโลก คือการเมืองของโลกนั่นเอง เดี๋ยวนี้เราก็ รู้กันอยู่แล้วว่า โลกมัน เล็กเข้า แคบเข้า เพราะการไปมาหาสู่กันมันสะดวกยิ่งขึ้น จนจะไม่มีเหลืออยู่สำหรับให้ อยู่โดดเดี่ยวโดยไม่มีใครรู้จัก สามารถจะไปได้ถึงทุกคนทุกแห่งในโลก มันก็เลยเนื่องกันหมด ยังเห็นได้ว่าแต่ละประเทศมีความมุ่งหมาย จะตั้ง ทูต ของตัวไว้ประจำยังไปประจำในประเทศต่างๆทุกประเทศในโลกทีเดียว ถ้าทำได้ แล้วก็ได้พยายามกระทำกันอยู่อย่างนั้น นี่ทำให้เห็นได้ว่าไอ้ทั้งโลกนี่จะมีกี่ประเทศก็ตามมันผูกพันถึงกัน เกี่ยวเนื่องถึงกัน ปัญหามันก็มากขึ้นเป็นปัญหา ของโลก การโลก หรือการเมืองของโลก